ในที่สุดร้านอาหารไทยกำลังจะกลายเป็นเรื่องเล่าในอดีต อะไรมันเกิดขึ้น ข้าวมันไก่จานละ 500 ยังขายได้ แต่ข้าวแกงจานละ 40 บาทกำลังจะตาย เจ้าของร้านอาหารคือคนธรรมดาที่แค่หวังขายของเลี้ยงชีพ แต่ตอนนี้ต้องแบกภาระทุกอย่างไว้คนเดียว เศรษฐกิจถดถอย กำลังซื้อก็หด ราคาวัตถุดิบแม่งเสือกพุ่งขึ้นสามเท่า แต่ขึ้นราคาข้าวที่ขายไม่ได้ ลูกค้าสั่งน้อยลง แต่ค่าเช่ายังเท่าเดิม รัฐต้องฟังเสียงหม้อแกง ไม่ใช่ดูแต่ตัวเลข GDP จากคอมเมนต์ในโซเชียลเกี่ยวกับค้าขายทำไมมันกำลังซื้อหด เขาบอกว่าต้องคืนชีพคนละครึ่ง คิดถึงลุงตู่ซะแล้ว ควบคุมราคาของจำเป็นกับชีวิตประจำวัน แล้วก็แนะนำเทคโนโลยีให้กับร้านค้าเล็กๆ ได้ก้าวทันโลก อย่าให้ร้านข้าวแกงกลายเป็นของหายาก ช่วยร้านเล็กวันนี้ก่อนที่วันข้างหน้าจะไม่มีร้านเล็กให้ช่วย เพราะถ้าคนเล็กๆ อยู่ไม่ได้ ชนชั้นกลางแล้วก็ชนชั้นสูง พวกคุณจะอยู่ได้ยังไง เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันครับ คิดใหญ่ทำเป็น เม้นทุกโครงการ สลัดเน่า